สวัสดีครับ พบกับผม Travel by Teak ในช่อง YouTube นะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่สถานีรถไฟชุมทางบางซื่อนะฮะ ที่สถานีรถไฟชุมทางบางซื่อก็มีร้านบะหมี่ร้านข้าวหมูแดงเจ้าอร่อยนะฮะชื่อว่าร้านแม่ประนอมนะครับ ผมก็จะสั่งเป็นบะหมี่แห้งหมูแดงหมูกรอบนะครับ เขาก็มีทั้งบะหมี่มีทั้งข้าวหมูแดงหมูกรอบนะครับ ต้มยำก็มีนะทุกคนเย็นตาโฟก็มีต้มเลือดหมูก็มีนะครับ
อันนี้น้ำตกนะจ๊ะ
คึกคักมากนะฮะร้านนี้นะครับ
อ่าน้ำตก น้ำตกจ้า
น้ำตกก็มีนะครับ
จ้า น้ำตกก็มี
ต้มยำเย็นตาโฟมีหมดนะฮะ ของผมก็สั่งเป็นบะหมี่หมูแดงหมูกรอบนะครับ ก็ทานหมดแล้วนะครับ รสชาติก็อร่อยดีนะฮะร้านเขาก็เปิดตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงถึง สามทุ่มนะฮะยาวๆเลยนะครับ ใครที่มาแถวๆสถานีชุมทางบางซื่อช่วงสายๆจนถึงช่วงค่ำๆก็สามารถมากินได้นะครับ หมูเขาอร่อยมากๆนะฮะ ก็ขอสิ้นสุดการบรรยายแค่นี้ คลิปต่อไปไปทำอะไรไปที่ที่ไหน อย่าลืมกดติดตามช่อง Travel by Teak นะครับ เก็บเรื่องราวการเดินทางมาฝากกันนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วย สวัสดีครับ